สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีทุกๆ ท่านนะครับ ฝากแนวทางดีๆ นะครับ ของน้องเมยให้พ่อแม่พี่น้องนะครับ งวดที่ผ่านมานะครับ ก็เข้ามาแน่นๆ นะครับ 95 นะครับ พ่อแม่พี่น้องครับ สำหรับแนวทางงวดประจำวันที่ 1 มีนาคม 2567 นี้นะครับ น้องเมยนะครับได้บอกนะครับแนวทางให้นะครับพ่อแม่พี่น้องครับ ว่าชอบแนวทางของน้องเมยนะครับ ก็จัดไปเน้นๆ นะครับพ่อแม่พี่น้องครับ สำหรับแนวทางวันนี้นะครับ เลข 3 ตัวบนนะครับ น้องเมยจัดให้นะครับ มีเลขนะครับ 641 นะครับพ่อแม่พี่น้องครับ แนวทางต่อไปนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ น้องไก่จัดให้นะครับ มีเลขนะครับ 614 นะครับพ่อแม่พี่น้องครับ ต่อไปนะครับ น้องไก่จัดให้นะครับ มีเลข 416 นะครับ กลับนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ 461 นะครับพ่อแม่พี่น้องครับ แนวทางต่อไปนะครับ 164 นะครับ กลับนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ 146 นะครับพ่อแม่พี่น้องครับ น้องไก่จัดให้ประมาณนี้นะครับพ่อแม่พี่น้องครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกแนวทางนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ สำหรับแนวทางเลข 2 ตัวนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ น้องไก่จัดให้นะครับ มีเลขนะครับ 62 64 66 68 กลับนะครับ 69 นะครับพ่อแม่พี่น้องครับ ว่าชอบแนวทางของน้องเมยนะครับ ก็จัดไปเน้นๆ นะครับ ขอให้มีโชคมีลาภนะครับ ประจำงวดวันที่ 1 มีนาคม 2567 นี้นะครับ อย่าลืมว่าชอบแนวทางของน้องเมยกับน้องไก่นะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะครับ กดกระดิ่ง เพื่อรับข้อมูลใหม่ๆ นะครับ แนวทางดีๆ จากช่องน้องไก่ป่านะครับพ่อแม่พี่น้องครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ